พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ชายจีวรเส้นลวด เนื้อหนึกแกร่งองค์นี้นะครับเรามาดูกันนะที่บอกว่าพิมพ์ใหญ่ ก็จะมีชายจีวรนี่ชัดเจนนะฮะและที่บอกเป็นชายจีวรเส้นลวดก็คือชายจีวรเนี่ยฮะเราเห็นเป็นเส้นเลยนะฮะเรียกว่าคล้ายกับพระเกศนะครับแล้วทั้งที่เส้นชายจีวรกับพระเกศเนี่ยฮะก็จะลักษณะเป็นเส้นใกล้เคียงกันสวยงาม แล้วก็แขนเนี่ยนะ วงแขนนี่จะเป็นเส้นนะฮะแล้วก็จะ ซุ้มก็เช่นกันนะซุ้มก็จะลักษณะเป็นเส้น นะเรียกว่าเป็นแกะลายเส้นนะฮะซึ่งงดงามช่างต้องมีฝีมือนะครับแล้วท่านผู้ชมสังเกตไปดูเนื้อนะเนื้อจะเป็นเนื้อหนึกแกร่งนะฮะลักษณะมวลสารเนี่ยนะฮะจะเป็นมวลสารที่เป็นซิลิคอนเป็นส่วนใหญ่ด้วยว่าเป็นเนื้อหนึกนะฮะแล้วก็มีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยนะเป็นปูนเปลือกหอยตำ นะครับ แล้วก็ไปเผานะมาเป็นปูนสีขาวเนี่ยมาผสมเมื่อพิมพ์ไปแล้วเนี่ยนะฮะลักษณะพระ ลักษณะเนื้อนี้เนี่ย น่าจะได้รับการบรรจุกรุแต่เป็นกรุร้อนนะจึงทำให้เนื้อเนี่ยนะครับ มีความแห้งแข็งแล้วก็แกร่งนะซึ่งสวยงามแล้วเราจะเห็นนะ คราบกรุเนี่ยก็จะเป็นนะกระจายอยู่ทั่วบริเวณองค์นะฮะท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะแคลไซต์เนี่ยขึ้นมาเห็นไหมสีขาวเนี่ยขึ้นมาโดยรอบ ส่วนสีที่เป็นออกเป็นสีเกือบสีน้ำตาลเนี่ยลักษณะมวลสารต่างๆนะที่ เมื่อละลายนะเมื่อละลายกับ น้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งอะไรต่างๆผสมเนี่ยนะครับทำให้ส่วนที่ละลายจากมวลสารต่างๆเนี่ยที่ออกจากเนื้อเนี่ยนะฮะเป็นผงเกสรบ้างหรือเป็นส่วนต่างๆบ้างเนี่ยนะครับน้ำแร่บ้างเนี่ยก็จะขึ้นมาในเคลือบผิวลักษณะสวยงามนะฮะ ท่านผู้ชมเพราะรับพระองค์นี้เนี่ยนะฮะมีจุดพิเศษก็คือด้านหลัง นะด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะเปลือกไม้นะชัดเจนนะซึ่งในตำราเนี่ยพระสมเด็จ วัดระฆังนะ ยุคปลายเนี่ยก็จะมีการด้านหลังเนี่ยจะมีการประดับส่วนต่างๆ หรือว่าด้านหลังจะเป็นลายไม้ ลายกาบหมากบ้างหรือลายอื่นๆบ้างนะครับงดงามมากนะครับ